ภาพบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยสามเขา อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี เราจะเห็นขบวนรถกำลังมุ่งหน้าไปงานปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดหุบเฉลา ซึ่งมีงานระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยสามเขานี้ มีบรรยากาศที่ร่มรื่น มีน้ำเต็มอ่างอยู่ตลอด มีต้นไม้รอบๆบริเวณอ่างดูสวยงาม บวกกับทิวทัศน์ของขุนเขา ซึ่งล้อมรอบอ่างเป็นวงกลม แล้วก็มีถนนทอดยาวจากฝั่งหนึ่งมาสู่อีกฝั่งหนึ่ง ทำให้เป็นบรรยากาศที่สวยงาม ดูพร้อมๆกับท้องฟ้า ซึ่งมีสีสดใสบวกกับเมฆเล็กๆ แล้วก็บรรยากาศของพื้นน้ำอันเงียบสงบ ทำให้เกิดความสวยงามน่าประทับใจอย่างยิ่งครับ